กราบสวัสดี นางพยานนางพยาบาลสุดสวยหน้าตาดีโอ้ยนะไม่เกี่ยวกันเลยนะครับนะอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ขอเอาใหม่นะครับนะโอ้นี่แหละเขาเรียกว่าสีเทายังรู้พันนักปราชญ์ยังรู้พลังครับนะนับภาษาเลยลูกชายหน้าตาหล่อไปตากไปตะกอดไปในสีแซ่ยังมันจะพลาดไม่ได้บัดเถอะโอเคนะครับไม่พลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นู้นที่เก่าที่เดิมดงหนองบัวไปเลยครับนะเอาผมขอเริ่มใหม่นะครับนะโอ้ยน้ำตาจะไหลอายจังอ่าสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับนะอ่าสวัสดีสุภาพบุรุษหน้าตาเด สวัสดีสุภาพสตรีหน้าตาสวย สวัสดีทุกคนที่เคยเคยรวยนี่แหละครับสวัสดีความเฮงสุดเตะแม่งทิ้งไปก่อนปีใหม่ครับเนาะอ่ะนี่ครับไอ้หนุ่มเสีย สี่อย่างแซ่บแห่งประเทศไทยนี่ครับมันเจอหนึ่งผู้รอดชีวิตคือบักหวดฆ่าครับเนาะมันฆ่าได้แม้กระทั่งผักเม็กผักติ้วผักกระโดดผักซีจีและผักหอมเปย์ถ้ามันฆ่าของแล้วชวนผมไปด้วยจะไม่ว่ามันสักคำเนาะ ผมมันไส้มันจริงเลยครับมันคือนักฆ่าผู้เลือดเย็นครับเนาะบักหวดฆ่านี่เนาะเอาโอเคนะครับถ้าฝากพี่ฝากเราพ่อหอมปากหอมคอครับเนาะสวัสดีพี่จกหัวครับเนาะ